ค่ะอยากถามว่าเวลาคุณบี เป็นทุกข์อะค่ะ สิ่งที่เรามีขอเรียกว่าอาจจะพิเศษกว่าคนอื่นช่วยเราได้มากกว่าคนอื่นไหมหรือว่ามันนำพาเราไปให้ทางพุทธศาสนาและทำให้เราช่วยจัดการกับความทุกข์นี้ได้มากกว่าค่ะ
อืม
อืมโอ้คำถามที่ดีมากเลยครับ คือจะบอกว่าเรื่องพอเราทุกข์เนาะซึ่งธรรมดาคนเราทุกข์อยู่แล้วในสารพัดเรื่องเช่นตอนนี้หิวอย่างเงี้ยก็เป็นทุกข์
ค่ะ
เอาบราวนี่ไหมครับเดี๋ยวไปหยิบให้
<laughs> คือถามว่าพอเป็นทุกข์เนี่ยแล้วไอ้สิ่งที่อะไรมันพิสดารเนี่ยมันช่วยอะไรได้ไหมผมตอบได้เลยนะครับไม่ช่วยอะไรเลย
อืม
อืม
มันไม่ได้ช่วยอะไรทั้งสิ้นมันเป็นสิ่งที่พุทธองค์พยายามบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันคือต้นป่าทั้งแบบทั้งหมดเลยอ่ะ
อืม
อืม
แต่สิ่งที่มันมีประโยชน์และพูดถึงเรื่องทุกข์เรื่องวิธีการแก้ทุกข์เนี่ยมันคือใบไม้แค่กำมือเดียว
อืม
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 ซึ่งใบไม้กำมือนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการที่แบบมีผีเผลอชาตินี้ชาตินู้นเทวดงเทวดาเทพไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
ค่ะ
อืม
เพราะนั้นเราไม่รู้หรือเราไม่เชื่อก็ได้
อืม
ผมว่าโอเคนะคนที่ไม่เชื่ออะไรเลยอย่างเงี้ยดีขอให้แค่สนใจในใบไม้กำมือเดียวนั้นเท่านั้น
อืม อืม
ว่าเวลาความทุกข์เกิดขึ้นสาเหตุของมันคืออะไรสาเหตุคือยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วถ้ามันไม่ทุกข์เป็นไงก็คือคงจะได้กินมั้งถ้าสมมติได้กินก็น่าจะโอเคเสร็จแล้ววิธีการที่จะได้กินมีอะไรบ้างเช่นโทรสั่งเดินไปกิน
อืม ค่ะ
กลับบ้านหรือบอกขอข้าวกินอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยมันก็มีหนทางของมัน
อืม
ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยว่าคุณจำเป็นจะต้องมีฤทธิ์หรือเปล่าเห็นนู่นเห็นนี่มันไม่ได้เกี่ยว
อืม
อืม
อะไรเลย
อืม
ครับ
อืม
ครับ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราทุกข์เนี่ยบางทีหลายคนต้องเป็นนั่นก็คือไปสายมูคือแบบเราอยากรู้อนาคตอ่ะเราอยากรู้ว่า
อืม อืม
อยากไปทำนายไพ่ทาโร่ไปดูดวงไปอะไรเรารู้สึกว่ามันแก้ปัญหาในนี้จริงๆได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม งั้นบอกงี้แล้วกันว่าจริงๆแล้วเวลาคนบอกว่าเฮ้ยเราทุกข์เราอยากรู้ว่าผลจะเป็นยังไง
อืม
จริงๆอะรู้นะ ใครทุกคนก็รู้ โอเคไหมฮะถ้าเราเข้าใจสิ่งพุทธองค์พยายามจะบอกแล้วบอกสูตรให้ด้วยว่า
อืม
อืม
พุทธองค์บอกว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในโลกแล้วเนี่ยหนึ่งก่อนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ค่ะ
อืม
อ่า
อืม
เห็นไหมฮะคำว่าไม่เรื่องบังเอิญคือเราสร้างเหตุไว้ให้ดีสิ่งที่เราทำได้แล้วเราจะคำนวณได้เลยนะว่าอนาคตเราจะดีหรือเปล่าเราทำเหตุไว้ให้ดี ตั้งใจขยันขันแข็งทำมาหากินมีสติสมาธิปัญญาเพิ่มเติม เราตั้งใจไว้แล้วเหตุเราดีแล้ว
อืม
เราอย่าไปบอกว่าเหตุเป็นอย่างนี้แล้วผลจะต้องเป็นอย่างนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บเราทุกข์ทันทีเลย
อืม
นี่คือสิ่งที่คนเข้าใจผิดพุทธองค์ไม่เคยสอนเรื่องเหตุและผล
อืม อืม
ท่านสอนว่ามีเหตุคุณทำเหตุที่ดีที่สุดมันจะมีอย่างหนึ่งแทรกเข้ามาเขาเรียกว่าปัจจัยหรือ factor
อืม
ซึ่งปัจจัยเนี่ยบางอย่างควบคุมไม่ได้
อ๋อ
เช่นโควิดคุณควบคุมได้ไหม
อืม
พอควบคุมไม่ได้นี่คือเรื่องธรรมชาติถ้าเราเข้าใจว่าเรามีหน้าที่ทำเหตุให้ถึงพร้อม
อืม
อืม
factor เข้ามาเนี่ยมันก็แค่ชะลอให้มันนานขึ้นเร็วขึ้นอะไรก็ว่าไปสุดท้ายแล้วผลมันจะออกมาเองเพราะนั้นเรา
ค่ะ
สามารถคำนายอนาคตเราได้แน่นอนว่าเราจะเป็นยังไงถ้าเราทำ
อืม
อืม
เหตุให้ดีและเข้าใจ factor ที่เกิดขึ้นใครก็คำนวณได้
อืม